ขึ้นบ่อชันๆครับผมวันนี้ครับรถก็8คันครับ เข้าทีละ4สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับช่องเสี่ยภพดั้มซิ่งครับ นี่ครับเมกาครับ210ครับ JO7E ครับ ไม่ค่อยบ่อยนะที่จานภพจะเอารถนี่ลงมาข้างล่างนะ นานทีครับ โอ้ ปิงมันๆครับ8คันครับวันนี้
ร้อนนะ ทีมงานไหนมานี่
เยอะเกินไปหรือเปล่า อ๋อ เวลาจะไม่กล้า ลงบ่อ2ชั้นครับ ขึ้นบ่อสบายๆครับผม เดี๋ยวมาดูรถบริษัทเท่าแก่เผานะครับผม เมกา210ครับ บ่อ2ชั้นครับบ่อลูกนี้ โอ้ลูกรางสวยๆนะพี่น้อง ลูกรางงามๆครับ ปีนบ่อสองชั้นครับลั่นแน่นอนครับงานนี้ นี่ครับผมยืนลักษณะนี้ครับรถประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ ก็ค่อนข้างเร็วครับคันนี้ อ๋อ มาดูคันต่อไปครับผมเจ้ายักษ์ขาวครับคันนี้ รถดำยางเก้านะพี่น้อง ก็เข้าชุดละ4นะชุดละ4คันละ5เที่ยวครับ เดี๋ยวรถปลาเลี้ยวครับผม พี่น้องตะแก่เผาอีก เดี๋ยวพามาชมมุมนี้ครับ นี่เต็มเต็ม โอ้ ควันเยอะจัด <laughs> โอ้ สุดๆเลยครับควันนี่ มาดูคันต่อไปครับ NPR 120 ครับ ฮะ อะไร
ตรงกลางไว้
ทำไม เอากี่เมตรนี่
แล้วแต่
ชั้นสอง
เพราะว่า10 เมตรก็ได้
<laughs>
อัดคออ่ะ แล้วแต่
เนี่ยรถนาล่างอะไร
ฝ่ามือเลยจะไม่หารถมาไว้นี่10 เมตรขึ้นอ่ะ
โอ้ยเอ้ยฝนตกแล้ว
ตก
โอ้ฝนตกแล้วพี่น้อง
ไอ้น้อง
ไม่ถ้ามันวนไอ้เหี้ยสายใหญ่กว่านี้ได้อยู่
ฮะ
แม่สระตุนหยอง
ตกแล้ว ตก
แย่แล้วขึ้นบ่อไม่ไหวแน่งานนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพลงเพลงเฮ้ย เพลง
ไหวนี่เดินตัดกล้องอีก ครับ ใส่ฟันแคทนะคันนี้ลูกผสมครับ control ก็ โคมัสุ สวิงหน้าหลัง กี่140ครับ ฟันแคท ผสมผสมกันไปครับ จัดจ้านในย่านนี้ครับผม พอแบกเท่าไหร่ก็เท่ากันครับ ไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบแน่นอน ไป มีสโลครับคันนี้120ครับ โอ้มาดูครับขึ้นไหวไหม เงงเงงเงง เดี๋ยว ขึ้นได้ครับดินค่อนข้างแข็ง อ่ะปิดท้ายที่โรโบคอปนี่แหละครับ240ครับแรงสุดในบ่อละ ถอยเรื่อยๆครับคนขับเมาครับ โอ้ฝนตกแล้วขึ้นบ่อได้ไหมเนี่ย
มันได้เราเป็นคนมา
นี่ครับการทำงานครับ
โดนเฟสนะครับ
ไก่แม่งเสียเมสซี่กูเจ็บนะฮะกูว่าอายุทำไมนักเตะหายไปคนหนึ่ง เมสซี่หายกูลืมดูโอ้อะไรมา
เมสซี่โยนเกมเมื่อคืนน่ะ
รวนเลยกู
เล่นไม่เมสซี่อย่างเดียวเมื่อคืนน่ะ
ไอ้ห่าโอ้ยมึงเอาเมสซี่มาอยู่
กองหลังมีสี่ตัวแล้ว
ไม่เอ็งสังเกตไหมในเขตโทษอ่ะ ยืนเฉยๆร้อยมึงเสียบอ่ะกูรู้ว่ามึงจะเสียบ มึงก็โง่เสียบอีกได้จุดโทษอีก
เล่น นั้นเมื่อคืนทำเล่นนะเมื่อคืนน่ะ
แต่ยิงไม่เข้า
นั้นเมื่อคืนต้องเล่นชนะครับ
หนีทำเล่นเอามาใหม่ดีกว่าเอาจริงแล้ว
มาในรถเลยมา มา
มาโคขวด เอาจริงแล้วนะอันนี้ไม่อ่อยแล้วนะ สงสารเฉย
ไม่กองหลัง ไม่ใช่ขับเดี๋ยวมันเดี๋ยว วงไหนวงชันอย่างเงี้ยวงกลม
หีเสียเบียร์ยังชันกว่านี้
โน่ ไม่กล้าทำตัวชันเนาะ
แบกเต็มกล่อง
ซื้อไว้ทุกคันเลยดูอ่ะพี่เก่ง
ดินแข็งครับ น่าจะไหวทุกคันอยู่นะพี่น้อง
เอาไปไม่ต้องให้เหยียบไม่ได้เหยียบ
เอาไป โอ้น่าจะหนักว่ะ8 คันครับเข้าทีละ4
เลยดำเรียก
เดี๋ยว
กินนมมั้ง ไปพี่ครับ
เต็มแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่าแรงว่ารถน่ะชิวเลย
ไม่ใช่เร่งเล่น โตโตโตเร่ง
โอ้ ไม่ได้เหยียบคันเร่ง